ดังนกกาบินมาหมายมุ่งสยายปีกเข้ากรุงไม่เคยลืมกายโจ๊กทิ้งทิ้งเจอเจออะเหอมันจริงใจ
ฝ่ายหญิงโชว์ร้องส่วนฝ่ายชายโชว์แรปมากับ beat ที่คุ้นเคยจากเสียงตะโพนในแนวดิสโก้ที่เกิดจากการผสมเสียงของ percussion และซินธิไซเซอร์หรือเสียงสังเคราะห์ต่างๆที่เจ้าของเพลงอย่างสมหญิงศรีประจันกับ DAMNSWEET ขึ้นเวทีโชว์เพลงใหม่ของตัวเองให้ชื่อว่าศรีประจันต์ซาวด์ซ่าแทนภาพลักษณ์พ่อเพลงแม่เพลงจากสุพรรณบุรีท่ามกลางบรรยากาศของลูกคู่เยาวชนและพ่อเพลงแม่เพลงที่มาร่วมคอนเสิร์ตเพลงพื้นบ้านและนี่ยังเป็นครั้งแรกของการแสดงสดเพลงนี้ร่วมกับตลกดังโย่งเชิญยิ้มผู้เปิดใจกับดนตรีใหม่ๆและงานสร้างเพลงพื้นบ้านในรูปแบบการแสดงคอนเสิร์ต
มรดกของแผ่นดิน คือในแขนงเพลงพื้นบ้านเนี่ยก็คงจะไม่สูญไปขึ้นอยู่กับการสนับสนุนของผู้ชมเนาะแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ สนับสนุนในเรื่องของเพลงพื้นบ้านคนที่จะมาสืบต่อในเพลงพื้นบ้านเราก็ต้อง ยังไงอะ support ในเรื่องการ ทำมาหากินของเขาอะครับ
คอนเสิร์ตครั้งนี้นะคะมันก็เลยรวมสารพันความยากเอาไว้แต่ว่าเนื่องจากว่าพวกเราอะเก่งค่ะเราก็เลยทำมันได้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ
อืม <chuckles> ก็เป็นโอกาสดีครับที่ได้หลายๆคนมาร่วมด้วยนะวันนี้
ใช่ค่ะ
มีทั้งนายโย่งที่เป็นเหมือนแบบ เป็นพ่อเพลงเป็นต้นแบบอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเด็กรุ่นใหม่ก็รู้จักนายโย่งกันหมดวันนี้ก็ถือ่ว่าพวกเราก็ได้รับแรงบันดาลใจกันอย่างเต็มที่
ค่ะ ใช ค่ะ
แล้วงานที่ซุ่มซ้อมมาอย่างแรมปี
จ้ะ
ก็ออกมาได้ดีตามที่เราตั้งใจกัน
ค่ะ
<laughs> งานเผาทุกงาน
คุณอย่าเที่ยวพูดอย่างนั้นมันไม่ใช่งานเผาก็บอกแล้วว่าเราอะเก่งค่ะเราจึงสามารถทำมันออกมาได้ดีในทุกสถานการณ์
อ๋อเหรอ ไม่ต้องซ้อมเยอะไม่ต้องซ้อมเยอะ
โอละชาโอละชาชะลาชาชาชาทิ้งละนอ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 ละ
ที่ผ่านมาสมหญิงศรีประจันกับ DAMNSWEET พยายามสร้างสรรค์เพลงออกมาคู่กันแล้ว 6 เพลงตลอดการทำงานหลายปีจนมีภาพจำของเพลงฉ่อยปะทะเพลงแรปขึ้นมาบ้าง แม้ว่าการตอบรับของคนรุ่นใหม่จะเป็นไปอย่างช้าๆแต่เพราะความมุ่งหวังไม่ใช่เพียงยอดวิวจึงคงแนวคิดรักษากลิ่นอายเพลงพื้นบ้านในงานเพลงร่วมสมัยอย่างที่ตั้งใจ และส่งเสริมให้เกิดพื้นที่ของเยาวชนกับเพลงพื้นบ้านเช่นเพลงเดอะสามชุกของหนุ่มๆแก๊งศรีประจันเรนเจอร์ร่วมงานกับโรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยา 6 และเพลงมนรักสกายวอล์กที่ศิษย์เพลงพื้นบ้านโรงเรียนอู่ทองมาทำหน้าที่ทูตการท่องเที่ยวของจังหวัด ต่อยอดไปจากการมีห้องเรียนเพลงพื้นบ้านของพ่อเพลงแม่เพลงและครูเพลง ซึ่งวันนี้กลายเป็นเครือข่ายเพลงแสดงกับเวทีใหญ่ๆ
งุ้งงิ้งกุ้งกิ้งกะหลาด
ร้องตามร้องตาม ณตอนนี้ที่เข้ามาเกือบจะเสร็จอัลบั้มแล้ว อย่างที่บอกว่าเราดองเพลงเนี่ยใกล้อีกสัก2เพลงแล้วน่าจะครบ10เพลงน่าจะกลายเป็นอัลบั้มแล้ว
จ้ะ ค่ะ
ระยะเวลาที่ผ่านมาทั้งหมดผมก็สามารถที่จะได้เขาเรียกว่าได้ความรู้ได้โน้ตฮาวต่างๆจากเนี่ยแหละพ่อเพลงแม่เพลงก็พยายามที่จะสอนผมนั่นแหละให้พยายามผมร้องเพลงพื้นบ้านให้ได้ในแต่ละประเภทของเพลงพื้นบ้านเนี่ยก็พยายามจะหยิบยกเอากิมมิคเล็กๆน้อยๆมาผสมผสานให้มันเกิดความน่าสนใจมากขึ้นก็จะเห็นในเพลงซาวซ่านี่แหละที่มันมีทั้งเพลงฉ่อย เพลงขอทานใช่ไหม
เพลงขอทานค่ะ ในเพลงนี้นำเสนอสองสิ่งค่ะ
ครับผม ทีนี้สิ่งที่เรากำลังคิดและอยากจะพัฒนาขึ้นไปอีกก็คือการที่เราสามารถ entertain คนดูได้
ค่ะ
อาจจะพูดเรื่องของ part ดนตรีที่ตอนนี้เราก็อยากจะ ก้าวขึ้นไปอีกก้าวหนึ่งให้มันแบบทันยุคทันสมัยอย่างวันนี้ก็จะเห็นว่าพี่หญิงเต้นแล้วมีไม่ใช่หางเครื่องนะเขาเรียกแดนเซอร์แล้ว
เออ
ซึ่งน้องๆที่ร้องเพลงพื้นบ้านทุกคนก็เป็น gen ใหม่ก็สามารถที่จะเต้นได้อย่างเขาเรียกว่าทะมัดทะแมงก็สามารถประคองพี่หญิงไปได้ด้วย
แต่คือต้องบอกอย่างนี้ค่ะต้องบอกอย่างนี้ค่ะมันเป็นความภูมิใจอย่างหนึ่งค่ะตั้งแต่ที่เราเริ่มทำเพลงพื้นบ้านผสมเพลงแรปกันมาเนี่ยนะคะมันทำให้น้องๆหลายๆคนที่ไม่เคยฟังเพลงพื้นบ้านเลยเนี่ยพอได้ฟังแล้วก็เฮ้ยอะไร
นั่นแหละ ครับ
สนใจมาร่วมแสดงกับเราหลังจากร่วมแสดงกับเราเนี่ยหาฟังต่อว่าเพลงพื้นบ้านจริงๆ original มันคืออะไร
มาเห็นรุ่นเล็ก
หลานแกร้องได้ไหม
หน้าตาคุ้นๆน่ะเนี่ย
คุณไหม
ขอเสียงปรบมือให้กับแดมสวี
แผนทำอัลบั้มเพลงร่วมสมัยกลิ่นอายเพลงพื้นบ้านของสมหญิงศรีประจันและ DAMNSWEET เดินมาเกินครึ่งทางระหว่างที่ทั้งคู่มีแนวทางของตัวเองชัดเจนเพื่อบอกถึงความสามารถในการเป็นแรปเปอร์ที่ทำงานได้หลากหลายไม่ว่าจะแรปสไตล์ร็อกแรปกลิ่นอาย 90 และเพลงที่แต่งอย่างผสมกลมกลืนกับเพลงพื้นบ้านรวมถึงลูกเล่นลีลาของสมหญิงในฐานะทายาทศิลปินแห่งชาติผู้สร้างตัวตนเปรี้ยวซ่าที่วันนี้เปรียบเปรยได้เต็มปากว่ามีหัวใจเต้นเป็นจังหวะเพลงน้ำอ้อยบุญสถาพร ThaiPBS รายงาน